โอ้โห นี่คือการแข่งขันของมดหกตัวนะครับ กำลังแข่งขันกันวิ่งลอดหลอดไฟ คือภาพที่หาได้ยากนะครับ
ซื้อหนังแล้ว
ขนาดในสารคดีระดับประเทศยังไม่มีนะครับ มีที่เดียวครับ วิ่งด้วยความเร็วสูงสุดนะครับ โอ้โห
แขนเก่า
แข่งกันแบบสุดๆนะครับ โอ้ยไม่มีใครยอมใครนะครับ ถ้าไม่เห็นด้วยตาเปล่าไม่เชื่อ โอ้ย เรามาดูกันแบบจะๆเลยนะครับ โอ้ยขนาดกล้องยังจับไม่ค่อยได้ โอ้ย ดูนะครับ วิ่งอย่างเร็วสุดๆนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่คือภาพไกลๆนะครับ
ดาวเงี้ย
เรามาดูแบบใกล้ชิดสุดๆนะครับ แบบเห็นตัววิ่งแบบติ๊กตักติ๊กตักเลยนะครับ โอ้ยแข่งกันวิ่งแบบไม่มีหยุดนะครับ
ไอ้เป็นตัวเทปอ่ะ
ต่อเนื่องเป็นเวลานานแล้วนะครับ
เราเข้ามาตา ก็สวัสดีไอ้
ยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าตัวไหนจะชนะนะครับ
จะเป้าแอะ
ไม่มีตัวไหนอยู่นะครับ ไม่มีใครยอมใครนะครับ
ไอ้ชาตามิงพุ่งจัง
เดี๋ยวเรามาพักกันสักครู่นะครับ